ครับสวัสดีครับผมอีกหนึ่งคลิปครับ <laughs> มาดูนะครับผมพ่อหาหมัด ครับให้น้องทรายทองนะครับนิ่งมากเลยนะครับ <laughs> ถ้ากับควานดุกไม่ได้นะครับ <laughs> นี่อยู่กับพ่อนะครับต้องเป็นเด็กดีนะครับเป็นเด็กดี มีบัตรเยอะนะครับ นี่นะครับ
หายากด้วย มันมีแต่รอยย่นนี่
รอยหยุด ครับก็จะหาหมัดยากหน่อยนะครับเพราะว่าน้องสมบูรณ์มากนะครับ เนื้อหนังก็มีเขาเรียกว่าเป็นเนื้อหนังแบบแน่นๆนะครับก็เลยจะหาหมัดยากหน่อยนะครับผม คือสมบูรณ์มากนะครับน้องสมบูรณ์มาก แต่ก็อยู่กับพ่อนะครับเป็นอีกอารมณ์หนึ่งเลยนะครับ <laughs> ถ้าเจอคนดุกไปนะครับเป็นอีกอารมณ์หนึ่งนะครับ อันนี้นิ่งนะครับนิ่งได้ยินเสียงนะครับผม แต่ก็เป็นเด็กดีครับอยู่กับพ่อเป็นเด็กดี เป็นเด็กดื้อไม่ได้นะครับ เดี๋ยวพ่อไม่รักนะครับผมนี่ จะหลับนะครับจะหลับ
ง่วงแล้วบอก
<laughs> น่าจะใกล้ง่วงแล้วนะครับดูจากตาแล้วนะครับผมดูจากตาแล้ว ใกล้แล้วนะครับนี่ตาจะหลับแล้วนะครับจิ๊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 บ เดี๋ยวคนดูไปมุมนี้โอ้มุมนี้ก็สว่างอยู่ครับ นิ่งมากนะครับผมไม่ชนนะครับเพราะว่าพ่อเลี้ยงมาตั้งแต่เด็กนะครับ เลี้ยงมาตั้งแต่เกิดเลยนะครับผม เป็นกลิ่นที่คุ้นนะครับคุ้นถ้ากับคนดู <laughs> ไม่คุ้นกันนะครับไม่คุ้นกัน จะเป็นอีกแบบนะครับคือเขาจะไม่หยอกเต็มที่นะครับหยอกเต็มที่ แต่ไม่แบบไม่มีปราณีเลยนะครับ <laughs> นี่หาหมัดนะครับ <laughs> เพราะเขาไม่เคยหาบ่ <laughs> เขาหาบ่ได้เลยตะกี้หาได้อยู่
ติดมาจากแม่มัน แดดร้อนๆนอน
มีขาด้วยมีเสียวขานะครับ
นอน
แต่ว่าน้ำหางหนาที่ว่ามีหรอกเนาะบ่เพชร
นี่ที่จนหางเหียน จนหางมันเหียน
ตะกี้หางนี่มาออกมาเต็มเลยหนู
เต็มเด้ง แม่เพื่อน ข่าวว่าแบบข่าว
หางขนหางน้องก็มีหมัดนะครับมีหมัดก็เลย ขนหางก็จะน้อยหน่อยนะครับเพราะว่าตีเล่นนะครับคันๆนะครับคันๆ
มันคันก็ตีไม้
อาจารย์เอานี่นอนขางเดียวตอนนี้เป็นแผลกดทับ ขางซ้ายขางบนมีงามันนอนขางเดียวเลย แกบ่อันนี้ขางงานนอนบ่ค่อยม่วนเด้ มองช่วงขมับเป็นแผล ตัวโตๆเลยครับ หมัดตัวโตๆกันเลยครับผม
อยู่น้ำรองเนื้อมัน
นี่จะอยู่ตรงนี้นะครับนี่นะครับอยู่ตามร่องนะครับตามร่องนะครับเป็นเนื้อของน้องนะครับผม นี่พ่อกำลังหาให้เลยนะครับ เพราะว่าช้างเขาก็จะมีหมัดนะครับมีหมัด
มันเต็ง
ตัวแดงๆนะครับตัวแดงๆ ที่จะอยู่ตามร่องเนื้อตามรูขุมขนนะครับจะอยู่ตามรูขุมขน
คนอยู่ข้างในล่ำๆ
ครับ เหานะครับหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเหานะครับเป็นเหาช้างนะครับผม นี่นะครับ
สองตัวหมดไง
นี่เป็นตัวเลยนะครับ ครับเหมือนเหาคนเราเลยนะครับแต่น้องจะอยู่ตามรูขุมขนนะครับผมซึ่งนี่ดี ดูนี่ดีนี่ดี
ก็หยุดนะครับ
จะอยู่ตามรอยย่นนะครับหายากหน่อยนะครับนี่นะครับนี่ อาจจะเห็นกันหรือเปล่านะครับตรงนี้นะครับผมนี่นะครับ เอาบออก
ตัวใหญ่
นี่ตัวใหญ่ๆตัวโตกันเลยนะครับ
ทางไหนล่ะ เขาลอง
ถ้ามันกระโดดขึ้นบ่กระโดดขึ้นคนหนงเนาะ ไม่เคยเห็นขึ้นว่าเดียว
มันวิ่งเร็ว
เนี่ย วันนี้คือเห็นกระโดดอยู่ป๊อกป๊อกป๊อก
แดดร้อนๆ
ครับเมื่อโดนแดดร้อนๆนะครับ หาหมัดให้น้องนะครับผมนี่มาดูตรงหางนะครับ ตรงหางน้องนะครับนี่นะครับก็จะมีร่องรอยของ น้องตีนะครับน้องตีเพราะว่าคันนะครับคันหมัดนะครับผม ขนหางก็จะร่วงหน่อยนะครับ แต่ว่าก็เกิดขึ้นมาใหม่นะครับนี่งอกขึ้นมาแล้วนะครับผมจับหางได้ถือว่า นิสัยดีมากนะครับจับหางได้ไม่หวงตัวนะครับ
หญ้าอยู่ หญ้าอะไรตัวเล็กยังฉีกไม่ได้ ก็ดู
นี่นะครับนี่นะครับ ตัวแดงๆเลยครับ เกือบออกมาแล้วครับ นี่นะครับ ก็ถ้าหาให้น้องอย่างนี้นะครับก็ ดีนะครับเพราะว่าเป็นการนะครับเอาหมัดออกด้วยนะครับเนื่องจากน้องนะครับหมัดก็จะซ่อนอยู่ มีที่อยู่เยอะนะครับเพราะว่าน้องเป็นช้างที่เนื้อหนังเยอะนะครับเนื้อหนังเป็นร่องรูขุมขนเยอะ เนื้อย่นนะครับเนื้อย่น เจ้าย่นนะครับผมเนื้อย่นก็เลย มีหมัดอยู่เยอะหน่อยนะครับ นี่ครับผมพามาดูหมัดน้องทรายทองนะครับก็หาหมัดให้นิ่งมากนะครับ แต่ นิ่งนิ่งนะครับนิ่งแปลกๆเลยนะครับง่วงนอนนะครับ แต่ก็อยู่กับพ่อด้วยนะครับก็เลยไม่ไปไหนเลยนะครับ ไม่ดื้อนะครับไม่ดื้อ นี่ ดื้อไหมลูก ไม่ดื้อเลยนิ่งมากเลย สาวน้อย สาวน้อย100 โล นี่สวยสุดในบ้านขุนใจทองนะครับ เป็นเชือกแรกเลยนะครับผม นี่ขา เป็นหนูน้อยนะครับเชือกแรกนะครับที่เกิดในหมู่บ้านนะครับผม สาวน้อยเพราะว่าส่วนมากช้างส่วนมากจะไปอยู่ที่อื่นนะครับเขาก็จะไปออก พ่อลูกกันที่อื่นนี่เป็นเชือกแรกนะครับเป็นเชือกแรกเลยตั้งแต่ควานดุกเกิดมาเลยนะครับ ก็เป็นทรายทองนะครับเป็นเชือกแรกที่ เกิดนะครับเกิดในหมู่บ้านเรานะครับ บ้านขุนชัยทองนะครับผม ก็เลยบ้านตั้งชื่อนะครับพ่อบอกตั้งชื่อแบบเหมือนหมู่บ้านเลยนะครับเป็นสิริมงคลนะครับเป็นสิริมงคล เอาเป็นชื่อที่ดีมากเลยนะครับนี่คันตูดครับคันตูด นี่
ลำบาก
พ่อก็ชื่อพ่อก็ไม่ธรรมดานะครับลูกของหนุ่มสุรินทร์นะครับผมชื่อพ่อก็ถึงจังหวัดเลยนะครับ <laughs> ลูกก็ลูกน้อยนะครับก็เป็นชื่อระดับหมู่บ้านเลยนะครับนี่นะครับทรายทองเองนะครับ หนูน้อยนะครับเชือกแรกในหมู่บ้านขุนชัยทองนะครับผม น่ารักนะครับน่ารักนี่อ่อนพ่ออีกแล้ว
หลับตาบ่ ฟิน
<laughs> ฟินนะครับ
ได้ดูมือแล้วฟินเลย
ได้ดูนิ้วมือมีความสุขนะครับมีความสุขจะนอนนะครับจะนอน ก็ตามภาษานะครับตามภาษาสาวน้อยนะครับเพราะว่าเขาจะติดพ่อนะครับติดเบาะนี่ ต่อไปเป็นแม่นะครับผมคิวต่อไปเป็นแม่นะครับ เป็นยังไงไปตามพ่อเหมือนเดิมครับไปตามพ่อ
มาทำไมอยู่กับคน
อยู่กับควานดุก <laughs> อยู่กับควานดุกเป็นลิงนะครับ นี่ไปตามพ่อนะครับอยากให้พ่อหาหมัดให้นะครับผม
หาให้คุณแม่ไม่ได้เลย
จะหลับแล้วจะหลับแล้วโอ้ จะหลับแต่ไม่หลับนะครับ
นอนไหมนอนไหม
เกาคอให้นะครับจะหลับแล้วนะครับพ่อเกาคอให้ นิ่งมากเลยนะครับ นี่นะครับเป็นความผูกพันนะครับความผูกพันเพราะว่าเขาก็เหมือนคนเรานะครับเหมือนคนเราทุกอย่างเลยนะครับ ความผูกพันของน้องนะครับกับพ่อนะครับนี่ แม่น้องก็อยู่นะครับพ่อน้องก็เลี้ยงมาตั้งแต่เด็กเลยนะครับส่วนน้องก็ตั้งแต่เกิดนี่
ง่วงไหมง่วงไหม ง่วงไหมมาคุยด้วย
คุยกับพ่ออีกแล้วนี่นะครับคลิปคุยกับพ่อนะครับผม คุยกับพ่อนะครับ นี่คุยเก่งคุยเก่ง
ตาปือๆแล้วนะ
<laughs> ตาเริ่มจะพิ้วๆแล้วครับ <laughs> สายตานี่พร้อมหลับตลอดเวลาครับ <laughs> นี่ดูได้ตลอดน่ารักตลอดนะครับ
นี่
<laughs> ติดพ่อนะครับติดพ่อไม่ดื้อนะครับไม่ดื้อหรือว่า ไม่ แกล้งครับไม่แกล้งนี่แม่นะครับแม่ นี่นะครับแม่วังทองนะครับผม จะหลับแล้ว <laughs> หลับกลางอากาศหรือเปล่าลูก สาวน้อยสาวน้อย100 โล
รับคนลุกนั่นนะ
<laughs> ไหนหลับโชว์หน่อยเร็วหลับโชว์หน่อย <laughs> ไม่หลับโชว์กันเลยทรายทองเลย มาทีไรไม่หลับให้ดูเลย <laughs> เป็นยังไงหลับหรือยัง สายตา แบบนี้หลับหรือยัง ยังไม่หลับ <laughs> สาวดื้อสาวดื้อ แม่ก็อ้อนเหมือนกันนะครับแม่ก็อ้อนไม่แพ้ลูกนะครับผม <laughs> แม่ก็อ้อนลูกก็อ้อนนะครับน่ารักนะครับผม สองสาวนะครับสองสาว สาวใหญ่นี่สาวเล็กนะครับแม่กับลูกนะครับ นี่รถถังนะครับรถถังเล็กกับรถถังใหญ่นะครับ <laughs> เจ้าย่นนะครับเจ้าย่นไปอ้อนแม่แล้ว อ้อนแม่ด้วยอ้อนพ่อด้วยนะครับ แม่ก็อ้อนพ่อนะครับลูกก็อ้อนพ่อเหมือนกันนะครับนี่ น่ารักมากเลยนะครับภาพนี้นะครับผม จะหลับแล้วจะหลับแล้ว หมากับหมาควันดุกไม่หลับนะครับ ตามสไตล์นะครับ นอนยังลูกนอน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 เร็ว หลับหรือยัง โอ้คันตูดคันตูด ขอเกาหน่อยแม่ นี่ นี่ น่าจะเล่นให้เหนื่อยนะครับค่อยนอนนะครับ <laughs> ให้นอนโชว์เลยสาวน้อยนี่ <laughs> เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว เป็นยังไงมันคันเนาะ คัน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  ปับ จับตูดนะครับจับตูด โชว์ตูดซะแล้วโชว์ตูดให้แม่แม่ FC ดูหน่อยเด้อ นี่ ขออภัยนะครับผม <laughs> เสียงเพลงมาแล้วครับ <laughs> ช่วงนี้ควันดุกน่าจะปิดเสียงนะครับผม <laughs> นั่นแหละสาวน้อยไม่เป็นไรครับเดี๋ยวค่อยปิดเสียงนะครับ <laughs> เป็นยังไง เป็นยังได้เป็นยังได้ อะไรบอเผ็ด น้ำนมนะ มาดูน้ำนมแม่นะครับ นี่นะครับผม น้ำนมไหลนะครับ นี่นะครับผม นี่ไม่ต้องสงสัยเลยนะครับ <laughs> ไม่ต้องสงสัยนะครับ ว่าทำไมเจ้ายุ่นถึงอ้วนนะครับผม ดูน้ำนมแม่นะครับ ไหลแบบเต็มที่นะครับ น้องอ้วนกินดีนะครับ น้องก็กินเก่งด้วยนะครับ น้ำนมแม่ก็พร้อมให้น้องกินเต็มที่นะครับ <laughs> ครับน้ำนมแม่นะครับน้ำนมแม่เยอะมากนะครับผมไหลนี้พุ่งเลยนะครับไม่ต้องสงสัยว่าทำไมอ้วนนะครับผม น้ำนมแม่ดีนะครับน้ำนมแม่ดีน้องก็กินเก่งด้วยครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับก็ ขอบพระคุณพี่ๆแม่ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์กด จุ๊บก่อนลูกนี่จุ๊บนะครับผมแม่วังทองนะครับน้องทรายทองก็มีเอ็กนะครับผม ก็ฝากกดติดตามกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะครับขอบคุณที่รับชมครับผม